แก้มพลอยเคยเที่ยวบาร์โฮสป่ะ
เคยค่ะ
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยว่าครั้งแรกเที่ยวที่ไหน
จริงๆ ครั้งแรกอ่ะคือเขาจ้างไปรีวิวมันเป็นแบบว่าเขาเพิ่ง
เออ รีวิวรีวิวอะไร
รีวิวบาร์โฮส
อ๋อเออเออเออเล่าให้ฟัง
เออเขาก็จ้างให้เราไปเที่ยวแล้วก็ไปซื้อดื่มบาร์โฮส
เออ
แล้วก็แบบมาถ่ายคลิปตัดลงอะไรเงี้ยแล้วก็ไปกับเพื่อน
เออเออ ที่ไหนแถวไหน
แถวรัชดา
แถวรัชดารู้ว่า
ใช่บาร์โฮสอันดับหนึ่งอ่ะ
ราบาร์โฮสเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยนะถ้าที่บางปังจะอยู่แถวรัชดา
เอ
ใช่ป่ะแล้วความรู้สึกเป็นยังไงครั้งแรกเข้าไปเจอผู้ชายหล่อๆเยอะ
อ ตื่นเต้นเพราะว่ากลัวผู้ชายหล่ออะแล้วไปอยู่
ตื่นเต้น เออไหนเล่าให้ฟังทำไมถึงกลัวผู้ชายหล่อ
ก็คือรู้สึกว่าเราชอบถ้าเจอคนหล่อๆเราแบบจะชอบเขาง่ายก็เลยไม่อยากเอาตัวเองอ่ะ
เสียตังค์ง่าย
แบบไม่เสียตังค์ดีแบบ
เราเปย์ไหมเราเปย์ไหมสมมติถ้าเราเจอผู้ชายหล่อเราเปย์ไหม
ถ้าเราชอบเราเปย์
เปย์เหรอเอ้ยฟังไว้นะหนุ่ม
ใช่ คือเป็นอะไรไม่รู้อ่ะชอบแบบจ่ายเงินแล้วรู้สึกแบบภูมิใจ
ๆเออหรือเดี๋ยวนี้ผู้หญิงรู้สึกยังไงกับการเที่ยวบาร์โฮส
สำหรับพลอยหรอ
เออ
ก็รู้สึกว่ามันเป็นความสุขปะแต่คือพลอยอ่ะไม่ได้ไปเสียตังค์แต่เพื่อนอะไปเสียตังค์
เออ เออเดี๋ยวนี้ไม่เดี๋ยวนี้สิทธิมันเท่ากันแล้ว
อืม
สมัยก่อนเนี่ยผู้หญิงอาจจะต้องแบบว่ารักนวลสงวนตัวใช่ไหมแต่ยุคนี้มันเป็นเปิดแล้ว
อืม
มันเป็นปี2023แล้วเป็นยุคที่แบบว่าผู้ชายกับผู้หญิงเท่าเทียมกันอย่างผู้หญิงบางคนเขาก็ไม่ได้อยากจะมีสามีไง
ใช่ อืม ใช
แต่เขาก็ยังอยาก่ใช้ชีวิตอยู่เขาก็อยากไป
ใช่
relax ใช่ไหมดังนั้นบาร์โฮสก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ตอบโจทย์
ใช่ อืมใช่
ใช่ไหม